ธาตุทำเลเกิดยี่สิบเจ็ดมกราคมสามสองปีมะโรง
ก็บังหัว
สองแปดศูนย์หมู่เก้าบ้านเชียงหนองคานจังหวัด
ชื่ออะไรนะปาติยานุการ
ชื่ออะไรนะ
ปฏิยานุการ อาจารย์ถามชื่อคนไหน
ต้องถามพี่ข้างหลังเขียนไว้ให้
แล้วก็ชื่อ พี่สาวชื่อปิยมาศทำ
ยกขึ้นครับยกขึ้นนะครับยกขึ้นสูงนะครับ
ทำเลเกิด ที่สิบเมษายนสามห้าปี
ส่งให้ เจ้าหน้าที่ข้างหลังนะครับ
คือมีอาการอะไร เป็นอะไรไหมแล้วก็มีได้ไหม แล้วก็สามีชื่อคนต่างประเทศครับ ต้องเดินทางไปต่างประเทศบ่อยๆให้คนคุ้มครองหรือมีอะไรให้แนะนำไหม แล้วก็ตัวเราเองก็เดินทางไปต่างประเทศบ่อยเหมือนกันครับให้คนคุ้มครอง แล้วก็กิมซินของพวกอินเดียที่อยู่ที่บ้านที่อุดร ให้เอาไปที่ญี่ปุ่นด้วยไหมหรือว่าที่บ้าน ที่ใจ
รับน้ำชาถวาย ส่งเจ้าหน้าที่ข้างหลัง หลาน
หลาน ทหาร พี่ละ
พีระ
พีระพีระยศ
ระยศพ่อค่ะ เสียไปปีที่แล้ว
วีระ
วีระศักดิ์
ศักดิ์
ปู่ค่ะ
ผัน
ค่ะตาค่ะ
วันดี
ยายค่ะ
ปู่ก็ทหาร
ค่ะ
ตาก็ทหาร หรือ
ใช่ค่ะ
สุกัญญา
ค่ะแม่ค่ะ
พ่อ จะ ครบ ปีละนะ
ค่ะใช่ค่ะ
จะ ทำอะไร ให้อี
ทำจะไปทำ
จะให้แกทำหมดแหละ
ทำสังฆทานให้ ก็ไปทำบุญให้ก็มีวัดในใจแล้วค่ะที่ลำพูนเพราะว่าตอนนี้ย้ายไปอยู่ที่ลำพูน
ทำไม ไม่ทำที่ วัด เทพประทานพร
ตอนนี้ย้ายไปอยู่ที่ลำพูนค่ะมันเดินทางไม่สะดวกเลยแล้วตอนนี้แม่สุขภาพไม่ค่อยแข็งแรง
แล้ว อีอยู่ ลำพูนหรือ
ไม่ใช่ค่ะ
ก็ คิดเอา พ่อ มาเอ้ยไม่ใช่ พ่อจะ
จะ พ่อมาจะ
ส่ง
ส่ง
ข่าว
ค่ะ
อะไรไหม
เป็นยังไงบ้างเฮียอยากคุยกับพ่อไหมพ่อมา
พี่ผัน
ฝันผัน
คนชื่อผันมาจะส่งข่าวไว้ให้ท่านไหมครับ
ตา ตามา
จะคุยอะไรกับท่านไหม
ตาอยู่สุขสบายไหมคะหรือว่าเป็นห่วงน้าอยู่เพราะว่าน้าก็ไม่ค่อยแข็งแรง
อีอยู่
ที่อยู่วัด
วัด
ค่ะ
หนองสะ วัน
วัน
หนองสวรรค์ใช่ค่ะ ต้องอยู่ตรงนั้นตลอดเลย
หนึ่ง ตั้งป้าย ซิโก ทั้งสามดวงนะ
สุนิ
สุนิ สา
สุนิ
ใคร
สุนิสาไม่มีมีแต่พระสิงห์ชื่ออะไรนะ สุวรรณีมีสุวรรณี
สุนิสา
สุนิสาไม่มีสุนิสาแล้ว อืม คิดไม่ออกคิดไม่ออก อืม
สอง ทำ กุศลส่งให้ พ่อนะ
ค่ะ
อี
ลำบาก
ลำบากอยู่
ถาม
ถาม
พ่ออยู่บ้านที่อุดรตลอดเลยเหรอคะพ่ออยู่บ้านที่อุดรตลอดเลยเหรอคะ
สีใช่
ใช่ครับ
อืม เราคือตอนนี้มีปัญหาเรื่องที่ดินที่บ้านที่อุดรนี่แหละค่ะคือมัน มันไม่ไหวแล้วอ่ะไม่รู้จะหาทางไหนคือกลัวมันจะโดนยึดเร็วๆนี้ด้วยค่ะก็เลยแบบไม่รู้จะทำยังไงอะค่ะพระอาจารย์ อันนี้คือปัญหาหลักเลยอันดับแรก
ผี
บรรพบุรุษ
บรรพชน
ค่ะ
ไร้ พลัง ส่ง พลัง
พลัง
ให้เขา แล้ว ขอเขา ช่วย นะ
ค่ะ
ทั้ง พ่อ ทั้ง ปู่
ต้อง ของน้องสาวนะคะ น้องสาวเขาเสียลุงไปสามครั้งแล้วอะค่ะแล้วเขาก็เลยอยากรู้ว่าลูกเขาเนี่ยเป็นยังไงบ้างแล้วก็เขาจะควรจะมีลูกเมื่อไหร่
ตั้ง ป้าย ให้ตั้งป้ายให้ดวงวิญญาณนะครับ
ป้ายโอเค ค่ะ
ซิโก
ตั้งป้ายซิโก
ค่ะ สุขภาพแม่ตอนนี้ค่ะหลังจากที่แกเกษียณมาแกแบบทุกอย่างแย่ลงหมดเลยค่ะอาจารย์อยู่ดีๆไม่เคยเป็นอะไรก็เป็นหมดเลยค่ะ ตอนนี้
ขอพร ขอพรทั้งสามนะครับ
ค่ะ
หลังขอสดก็หลังขอด้วยขอพร
แล้วก็ กิมซิง
อยู่ที่ใจแล้วแต่เราว่าเราจะเอาไปด้วยไหมใช่
แล้วแต่เราจะเอาไว้ แต่ว่าจะเกษียณจะคุยหนูจะคุยกับท่านบ่อยมาก
ทำ
อาชีพ
อาชีพใหญ่มาก่อน
เป็น
เป็นข้าราชการ
เป็นอะไรครับ
เป็นครูค่ะข้าราชการครูค่ะ
ตอน ตา ยาย ตาย เอ็งอยู่ ใน เหตุการณ์
เหตุการณ์
ไหม
อยู่อยู่ค่ะแม่ก็เป็นคนดูยายเป็นอยู่ที่โรงพยาบาลนะคะ
ตาล่ะ
ตาล่ะ
ตานี่อยู่กับน้าที่ที่หนองบัวลำพูค่ะมาไม่ทันเพราะว่ารถก็เสียวันก่อนที่ตาจะเสียไป
สะไม่ใช่ ทะ ทะเลาะ ใยกัน นะไหม
ไหมไหม
ทะเลาะอะไรกันไหม
ไม่ไม่ค่ะ
ไม่ค่ะ ไม่มีเลยท่านไม่มีเลย
กับ
กับ
ตา
กับตา
ไม่ไม่ค่ะไม่มี
เพียงแต่ว่าแม่เนี่ยเขาจะไม่ได้อยู่กับตาตลอดตาเขาจะอยู่หนองบัวลำพูกับลูกสาวคนเล็กค่ะก็จะไปไปมามาถ้าว่างปิดเทอมก็จะมาอย่างเงี้ยค่ะ
ฟังครู่
สักครู่ครับ อี
ใจ
ใจน้อย
ค่ะ
กลับ ไป
แวะ
กลับไปแวะ นะ
ค่ะ
ที่หนองบัว ไปหาอี ทำบุญที่วัด อีนะ
ค่ะ
ให้แม่ทำ ทานพระ อาหารพระ
ค่ะ
แล้ว เทน้ำนะ ขอ
อโหสิ
อโหสิกรรมทุกอย่าง หนึ่ง บอกว่ารักมาก สอง และ จะ
ดูแล
ดูแล พวก เผ่าเหรอ พวกเผ่าพงให้ดี ไม่ต้องห่วงนะ ไปทำแล้วแม่จะหยุดสุด
ค่ะน้องสาวมีเกณฑ์จะได้งานข้าราชการนะคะจะมีสอบอะไรบ้าง
มาขอเสือครับ
อ๋อ
นี่มาขอเสือกับมาบนให้คายนรกครับ แล้วก็ให้คงให้พรทั้งตัวสามีแล้วก็ตัวผู้ศิษย์ที่มาขอพรว่าเดินทางต่างประเทศบ่อยค่ะ ไม่ตก ฟ้า ตาย
เออ
ดอก
ว้าวก็ว่าจะ
อย่ากังวล
จะพูด
ที่ดิน
ที่ดิน
ที่ดินค่ะ
ลำ
ลำบาก
หน่อย
หน่อยนะ
ค่ะ
ตั้งสติให้มั่น
ค่ะ
ตั้งใจให้ดี นั่งสมาธิบ่อยบ่อยนะ ผี
บรรพชน
ขอ
ขอ
ช่วยทำบุญให้เขามีพลังขอเขาช่วย
ทุกครั้งที่หนูทำบุญหนูจะพูดชื่อตามที่พระอาจารย์
เทน้ำไหมครับกรวดน้ำไหมครับ
ท่าน ท่านก็ได้อยู่ใช่ไหมคะ
กรวดน้ำไหมครับ
กรวดน้ำไหมครับ
ต้องกรวดน้ำ
ต้องกรวดน้ำเพิ่มด้วยได้ค่ะ
ครับ สาธุ
เจริญ
เจริญพร
เชิญ